เฮ้ยพ่อหนุ่มก็จะไปดูคลิปนะครับผมก็ขอฝากร้าน VS God ไว้ด้วยนะครับก็ทางร้านนะครับก็ขายไก่ตัน King Legacy นะครับแล้วก็ขายไก่ตัน King Legacy ติดดาบ Epic แล้วก็ Legendary นะครับแล้วก็ทางร้านนะมีสุ่ม wallet ด้วยนะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 5 บาทนั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมไปใช้บริการร้าน VS God กันด้วยนะครับผมก็โอเคทางร้านนะครับก็มีเพจเป็นของตัวเองด้วยนะครับก็เพจก็ตามชื่อร้านเลยนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นแจ้งข่าวทางร้านนะครับแล้วก็กิจกรรมหรือว่ากิจกรรมต่างๆของร้านเนาะก็จะแจ้งลงในเพจนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปร่วมสนุกกันด้วยนะครับและอีกอย่างทางเพจนะฮะก็ได้มีกลุ่ม King Legacy Blox Fruits พูดคุยซื้อขายด้วยนะครับผมก็เป็นกลุ่มคล้ายๆแบบขายของอะไรประมาณนั้นแหละนะครับผมเนาะก็แอดมินเขาก็หาซื้อไก่ตันด้วยเนาะน้องๆคนไหนที่แบบฟาร์มไก่ตัน King Ray Blox Fruits อะไรเนี่ยก็หาที่ขายไม่ได้เนาะก็สามารถมาขายที่กลุ่มนี้ได้นะครับผมเนาะเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างทั้ง3กลุ่มเลยเนาะโอเคครับคลิปนี้ก็ไปรับชมคลิปต่อได้เลยนะฮะ ขอฝากร้านนิดหน่อย Cat Bug Shop นะฮะก็เป็นร้านนี้ครับกดRobux นะครับผมก็สามารถไปใช้บริการได้นะครับร้านก็ปลอดภัย100%นะฮะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจของร้าน Cat Bug Shop ไว้ให้นะครับข้างล่างเนาะก็อย่าลืมไปเข้ากลุ่มนะฮะแล้วก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับเนาะโอเค เอาละก็สวัสดี ในคลิปนี้มีการแจกรหัสไก่ตันใครที่ดูคลิปไม่จบหรือว่าใครไวใครได้นะฮะก็คลิปนี้นะฮะแจกไก่ตันนะครับเดี๋ยวผมแปะไว้นะครับก็ไม่บอกเวลานะครับว่าผมแปะรหัสกับชื่อไว้ตรงไหนนะครับผมก็ลองไปถ่ายเอาแล้วกันเนาะนะฮะก็ใครที่เข้าแล้วนะครับก็ไปเปลี่ยนเมลแล้วก็ ไปเปลี่ยนรหัสเอานะฮะผมก็รีบทำเมลนะฮะแล้วก็เปลี่ยนรหัสด่วนนะฮะเดี๋ยวคนอื่นจะเข้าได้เนาะคลิปนี้ใครไปใครได้นะครับผมก็รหัสที่ผมฟาร์มไปเนาะโอเค มาเดี๋ยวเราจะมารีวิวสคริปต์เลยนะฮะ ก็มันแจกในคลิปนี่แหละนะฮะมันจะขึ้นตอนไหนก็ไม่รู้นะใครไปใครได้นะฮะผมบอกไว้เลยแค่นั้นแหละ นะครับก็มันจะมีใบอยู่กับชื่อกับรหัสนะครับมันจะขึ้นอยู่2รอบนะ ไม่ได้ขึ้นพร้อมกันนะฮะโอเคนะฮะใครก็ได้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ มาเดี๋ยวผมจะมารีวิวสคริปต์นะ โอเคป่ะมา run สคริปต์กันเลยนะฮะ รหัสนี้ก็จะสุ่มแจกคนดูเหมือนเดิม เอ้าผมก๊อปรหัสผิด โทษทีลืมไป วางสคริปต์ใหม่ โอเค วางสคริปต์ใหม่ ปึ๊บ run ไม่ขึ้นโอ้ขึ้นสักทีนี่นะครับ ก็สคริปต์ก็จะมาฟาร์มนะฮะแล้วก็มาแจกให้คนดูดูนะฮะ มาเดี๋ยวผมจะลองมาใช้ auto farm ดูนะครับว่ามัน OP หรือเปล่ามีทอยโค้ดด้วยใช่ไหมนี่นะครับทอยโค้ดได้แล้วโอ้โห4 ชั่วโมงเลยเหรอ ฟาร์มจนตาตูบเลยมั้งนั่นน่ะ โอเค4 ชั่วโมงเราจะอุ้ยตึงฟาร์มไวจัดนะครับ มีอัพ stat เป็นค่าหมัดละกันนะครับ รหัสนี้ก็จะฟาร์มแจกเหมือนเดิมนะฮะก็ให้กำลังใจพี่ด้วยนะครับก็ติดตามพี่ด้วยนะฮะถ้ามีแจกก็จะรีบลงคลิปหรือทำคลิปแบบนี้อีกรอบนะฮะหรือว่าน้องๆคิดว่าพี่ เปลี่ยนรูปแบบการแจกเถอะอยากแจกแบบใหม่แบบนี้ก็แล้วแต่น้องเนาะพี่ไม่ได้ว่านะฮะ ค่ายนี้ตึงจังเลย ฟาร์ม easy มากนะครับน้อง ดูดิ โอเคใช้ได้นะ นี่นะฮะพี่ก็จะมาปั้นรหัสนี้แจกให้น้องๆ FC เหมือนเดิมนะฮะ ก็ใครที่ไม่ได้รหัสที่ผมแจกไปในคลิปนี้นะครับก็รอรหัสที่ผมกำลังปั้นนะฮะแล้วเอาไปแจกอีกรอบนะฮะโอเคเนาะ อุ้ยสปอนเซอร์สามารถเข้าได้นะฮะสปอนเซอร์ยัง สคริปต์ตึงเอาเรื่องชื่อฮาคิวิ่งไวไหมเอ่ย ฟังก์ชันมีอะไรบ้างผมยังไม่ได้อ่านฟังก์ชันดู setting ลง dungeon มีไหมเอ่ยต้องมีแหละ เหมือนฟังก์ชันอื่นยังไม่มีนะฮะเหมือนจะแนะนำทำไก่ตันมากกว่าของค่ายนี้นะฮะ โอเคแคปภาพหน่อยแล้วกันนะครับ นี่ ฟาร์มไว้อยู่นะ เดี๋ยวผมจะใช้สคริปต์ค่ายนี้นั่งฟาร์มเลยนะฮะ เหมือนเดิมครับฟาร์มแจกคนดูเนาะ <laughs> ทำไมไม่ตีละนาย มอนอยู่ข้างล่าง ไม่ตีจริงดิ ต่อยต่อยต่อย โอเค อันนี้มีหน้าจอขาวด้วยโอ้ OP จังเลยอะ นึกว่าของเติมนิดนึง <laughs> ต่อไปก็ไปเกาะบากี้ได้เองนะครับ ตัวตลกบากี้ ไม่รวมมอนหรือเปล่าทำไมมันตีทีละตัว ใช่ครับมันตีทีละตัวครับ มันไม่รวมมอนนะฮะ รวมมอนต้องทำไง ไม่น่าจะมีเปิดให้รวมมอน โอเคก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าตีทีละตัวเนาะมันอาจจะช้าไปหน่อยเนาะโอเคคลิปนี้ก็บ๊ายบายฮะเดี๋ยวพี่ จะปั้นรหัสนี้แล้วเอามาแจกน้องๆต่อนะฮะใครที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะครับก็เดี๋ยวพี่จะแจกเรื่อยๆเลยเนาะน้องๆก็ฝากติดตามให้พี่ด้วยนะครับโอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายก็ใครที่ได้รหัสไปก็ขอยินดีด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมทักพี่มาใน Discord ด้วยนะคนไหนที่ได้รหัสนะครับโอเคครับบ๊ายบาย